ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึง สิบ กรกฎาคม กองทัพของโมเดลได้มุ่งเน้นความพยายามของกองทัพที่ เก้า ที่โปนิรีและโอโควัตกา ซึ่งทั้งสองฝ่ายถือว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญ เพื่อตอบโต้โลคอสคอฟกีได้ดึงกองกำลังจากส่วนอื่นๆของแนวรบมายังพื้นที่เหล่านี้ กองทัพเยอรมันโจมตีโปนิรีในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม และยึดเมืองได้ครึ่งหนึ่ง หลังจากการสู้รบแบบตัวต่อตัว การโจมตีตอบโต้ของโซเวียตในเช้าวันรุ่งขึ้นบังคับให้กองทัพเยอรมันต้องถอนทัพ และทั้งสองฝ่ายก็เกิดการโจมตีตอบโต้อยู่หลายครั้ง โดยทั้งสองฝ่ายได้ผลัดการยึดครองเมืองและควบคุมอยู่หลายครั้ง อีกไม่กี่วันต่อมากองทัพเยอรมันได้ยึดเมืองส่วนใหญ่ไว้ได้ แต่การโจมตีตอบโต้ของโซเวียตก็ยังคงดำเนินต่อไป การต่อสู้ไปมาระหว่างโปนิริและเนินเขา สองห้าสามจุดห้า ที่อยู่ใกล้เคียงนั้นเป็นการต่อสู้เพื่อทวงเวลา โดยทั้งสองฝ่ายสูญเสียอย่างหนัก ความเข้มข้นในการต่อสู้ทำให้กองทัพเรียกเมืองนี้ว่าสตาลินกราดขนาดเล็ก และนักประวัติศาสตร์การทหาร พอลแคเรลเรียกเมืองนี้ว่าสตาลินกราดแห่งแนวหน้าเคิร์ส บันทึกสงครามของกองทัพที่ เก้า บรรยายการสู้รบหนักในครั้งนี้ว่าเป็นการเคลื่อนที่แบบใหม่เพื่อทำลายล้าง การโจมตีของเยอรมันในโอโควัตกาและหมู่บ้านเชปโลเอที่อยู่ใกล้เคียงล้มเหลวในการทะลุทะลวงแนวป้องกันของโซเวียตรวมถึงการโจมตีแบบประสานกันอันทรงพลังโดยรถถังเยอรมันประมาณ สามร้อย คันและปืนจู่โจมจากกองทัพยานเกราะที่ สอง สี่ และ ยี่สิบ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกองทัพอากาศลูฟวัฟเฟอร์ที่มีทุกหนทุกแห่งในภาคเหนือ ในขณะที่ปฏิบัติการทางด้านเหนือของพื้นที่ที่ยื่นออกมาเริ่มต้นด้วยแนวโจมตีกว้าง สี่สิบห้า กิโลเมตร ภายในวันที่ หก กรกฎาคมแนวโจมตีได้ลดลงเหลือเพียง สี่สิบ กิโลเมตร ในวันถัดมาแนวโจมตีได้ลดลงเหลือ สิบห้า กิโลเมตร และในวันที่ แปด และ เก้า กรกฎาคม แนวโจมตีได้กว้างเพียง สองร้อย กิโลเมตรเท่านั้น ภายในวันที่ สิบ กรกฎาคม โซเวียตได้หยุดการลุกคืบของเยอรมันได้อย่างสมบูรณ์ วันที่ สิบสอง กรกฎาคม โซเวียตได้เปิดฉากปฏิบัติการคูตูซอฟ ซึ่งเป็นการลุกตอบโต้ที่แนวหน้าของโอเรล ซึ่งคุกคามแนวปีกและแนวหลักของกองทัพที่ เก้า ของโมเดล กองพันยานเกราะที่ สิบสอง ซึ่งถูกกักไว้เป็นกองหนุนและถูกกำหนดให้ส่งไปประจำการที่ด้านเหนือของแนวหน้าเคิร์ส พร้อมกับทหารราบยานยนต์ที่ สามสิบหก กองพันยานเกราะที่ สิบแปด และกองพันยานเกราะที่ ยี่สิบ ได้ถูกส่งไปประจำการใหม่เพื่อเผชิญหน้ากับแนวหน้าของโซเวียต เวลาประมาณ สี่นาฬิกาของวันที่ ห้า กรกฎาคม การโจมตีของเยอรมันได้เปิดฉากขึ้น โดยการโจมตีหลักของแมนสไตน์ดำเนินการโดยกองทัพยานเกราะที่ สี่ ของโฮสซึ่งจัดเป็นกองพลที่รวมศูนย์กันอย่างหนาแน่น และรวมถึงกองพลที่ดีที่สุดบางส่วนของเยอรมัน โดยกองกำลังภายใต้การบังคับบัญชาของโฮสถือเป็นกองกำลังโจมตีที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่มีมาภายใต้การบังคับบัญชาของเยอรมันเพียงคนเดียว ในเวลาเพียง ห้าสิบ นาที การโจมตีของโฮสใช้กระสุนมากกว่ากระสุนที่กองกำลังเยอรมันยิงรวมกันระหว่างยุทธการในโปแลนด์และยุทธการในฝรั่งเศส กองทัพยานเกราะที่ สี่ ถูกต่อต้านโดยกองทัพที่ หก ของโซเวียต ซึ่งประกอบไปด้วยกองพลไรเฟิลรักษาการที่ ยี่สิบสอง และกองพลปืนไรเฟิลรักษาการที่ ยี่สิบสาม โซเวียตได้สร้างเขตป้องกันที่แข็งแกร่งขึ้น สาม แห่ง เพื่อชะลอและลดกำลังพลยานเกราะที่โจมตี แม้ว่าจะได้รับข้อมูลข่าวกรองที่ยอดเยี่ยม แต่กองบัญชาการแนวรบโวโรเนตก็ยังไม่สามารถระบุตำแหน่งที่กองกำลังเยอรมันจะวางกำลังรุกได้ กองพลยานเกราะของวอเตอร์ฮอลไลน์เป็นกองพลที่แข็งแกร่งที่สุดในกองทัพยานเกราะที่ สี่ กองพลยานเกราะนี้ได้รับการสนับสนุนจากกองพลยานเกราะที่ สาม และที่ สิบเอ็ด ที่ปีกทั้งสองข้าง พันเซอร์สามและพันเซอร์สี่ของเขาได้รับการเสริมกำลังจากกองร้อยรถถังไทเกอร์จำนวน สิบห้า คัน ซึ่งเป็นหัวหอกในการโจมตีเมื่อรุ่งสางของวันที่ ห้า กรกฎาคม และได้รับการสนับสนุนจากปืนใหญ่หนักโดยลุกคืบเข้าสู่แนวรบ สาม กิโลเมตร เพื่อต่อต้านกองพลไรเฟิลรักษาการที่ หกสิบเจ็ด ของกองพลปืนไรเฟิลรักษาการที่ ยี่สิบสอง กองพลยานเกราะที่รุกคืบเข้าไปทางปีกซ้ายต้องหยุดอยู่กับที่ในทุ่งระเบิด และในเวลาต่อมารถถังแพนเทอร์ สามสิบหก คันต้องหยุดนิ่ง กองทหารที่ติดอยู่ถูกโจมตีด้วยปืนต่อต้านรถถังและปืนใหญ่ของโซเวียต ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก โดยฝั่งเยอรมันได้เคลียร์เส้นทางผ่านทุ่นระเบิด และเสียชีวิตในระหว่างนั้นอย่างมากมาย การต่อต้านอย่างรุนแรง ทุ่นระเบิดโคลนหนา และเครื่องจักรชำรุดทำให้สูญเสียชีวิต เมื่อเส้นทางถูกเคลียร์แล้ว กองทหารก็กลับมาเดินหน้าต่อไปยังเกิร์ตซอฟกา ในการสู้รบครั้งต่อมา มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก รวมถึงพันเอกคาสนิตผู้บัญชาการทหาร เนื่องจากการสู้รบและพื้นที่ชุ่มน้ำทางตอนใต้ของหมู่บ้าน ซึ่งล้อมรอบลำธารเบเรโซเวีย ทำให้กองทหารต้องติดอยู่ที่เดิมอีกครั้ง กองทหารของเยอรมันซึ่งกำลังลุกคืบไปทางปีกขวา ได้เคลื่อนพลเข้าสู่หมู่บ้านบูตูวู รถถังถูกจัดวางในรูปแบบหัวลูกศรเพื่อลดผลกระทบจากกองป้องกันของโซเวียต ในแนวหน้าปากแม่น้ำปากีสถาน โดยมีรถถังไทเกอร์นำหน้า และรถถังพันเซอร์สามและพันเซอร์สี่และปืนจู่โจมกระจายออกไปทางปีกและด้านหลัง ความพยายามของหน่วย วี วี เอส ที่จะขัดขวางการรุกคืบของกองทัพอากาศเยอรมันขับไล่กองพันยานเกราะที่สามซึ่งเคลื่อนพลไปทางปีกซ้าย กองทัพเยอรมันก็ได้รุกคืบไปได้ดี และเมื่อสิ้นวันนั้นก็ได้ยึดเกิร์สซอฟกาและไปถึงมิคาอิลลอฟกา กองพลทหารราบที่ หนึ่งหกเจ็ด ซึ่งอยู่ทางปีกขวาของกองพลยานเกราะที่ สิบเอ็ด ก็ได้ลุกคืบไปพอสมควรเช่นกัน ทางทิศตะวันออกในคืนวันที่ สี่ ถึง ห้า กรกฎาคม วิศวกรรบของ เอส เอส ได้แทรกซึมเข้าไปในดินแดนไร้คน และเคลียร์ช่องทางผ่านทุ่นระเบิดของโซเวียต รุ่งสางของวันที่ ห้า กรกฎาคม กองพลยานเกราะ เอส เอส สามกองพล ได้แก่กองพลยานเกราะ เอส เอส ที่หนึ่ง และซันดาสเต้ เอส เอส อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ กองพลยานเกราะ เอส เอส ที่สอง ดัสไลและกองพลยานเกราะ เอส เอส ที่สาม โทเทนคอฟ โจมตีกองพลปืนไรเฟิลที่ ห้าสิบสอง ของกองทัพที่ หก ของโซเวียต การโจมตีหลักนำโดยรถถังไทเกอร์ สี่สิบสอง คัน ท่ามกลางรถถังและปืนจู่โจม สี่ร้อยเก้าสิบสี่ คัน ที่โจมตีในแนวรบยาว สิบสอง กิโลเมตร โทเทนคอฟ ซึ่งเป็นกองพลที่แข็งแกร่งที่สุดใน สาม กองพล เคลื่อนพลเข้าหาเกรมูชิ และป้องกันปีกขวา กองพลยานเกราะ เอส เอส ที่หนึ่ง เคลื่อนพลไปทางปีกซ้ายเข้าหาไบสกอฟกา กองพันยานเกราะ เอส เอส ที่สอง เคลื่อนพลระหว่างกองกำลังในศูนย์กลางตามมาติดๆ โดยรถถังทหารราบและวิศวกรรบเข้ามาทำลายสิ่งกีดขวางและเคลียร์สนามเพลาะ การเคลื่อนพลได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากกองทัพอากาศเยอรมัน ซึ่งช่วยทำลายจุดแข็งและตำแหน่งปืนใหญ่ของโซเวียตได้อย่างมาก เมื่อเวลา เก้านาฬิกา กองพลยานเกราะ เอส เอส ที่สอง ได้บุกทะลวงแนวป้องกันที่หนึ่งของโซเวียต และได้รับความสำเร็จตลอดแนว ในขณะที่กำลังตรวจสอบตำแหน่งระหว่างแนวป้องกันที่หนึ่งและที่สองของโซเวียต เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกา กองหน้ากองพันยานเกราะ เอส เอส ที่สอง ก็ถูกรถถัง ที สามสิบสี่ สองคันโจมตี ซึ่งถูกทำลาย รถถังโซเวียตอีก สี่สิบ คัน ก็ด่าหน้าเข้าโจมตีกองพลในไม่ช้า กองทัพรถถังรักษาการที่หนึ่งปะทะกับกองพันยานเกราะ เอส เอส ที่สอง ในการต่อสู้ราวๆ สี่ ชั่วโมง ส่งผลให้รถถังโซเวียตถอนทัพ การสู้รบในครั้งนี้ทำให้หน่วยของกองพลไรเฟิลรักษาการของโซเวียตที่ ยี่สิบสาม ซึ่งตั้งหลักอยู่ในแนวป้องกันที่สอง มีเวลาเตรียมตัวและได้รับการเสริมกำลังด้วยปืนต่อต้านรถถังเพิ่มเติม เมื่อถึงช่วงเย็นกองพันยานเกราะ เอส เอส ที่สอง ก็มาถึงทุ่นระเบิดที่อยู่รอบแนวป้องกันที่สองของโซเวียต กองพล เอส เอส ที่หนึ่งได้ยึดไบกอฟกา จากนั้นจึงเดินหน้าไปยังแนวป้องกันที่สองที่ยาโคฟเลโว แต่ความพยายามที่จะฝ่าเข้าไปได้ล้มเหลว เมื่อสิ้นสุดวันกองพล เอส เอส ที่หนึ่งมีผู้เสียชีวิต เก้าสิบเจ็ด ราย บาดเจ็บ ห้าร้อยยี่สิบสอง ราย สูญหาย สิบเจ็ด ราย และสูญเสียรถถังไปประมาณ สามสิบ คัน ร่วมกับกองพลยานเกราะ เอส เอส ที่สอง ได้บุกโจมตีแนวป้องกันของกองทัพรักษาการที่หก